สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมากับรายการ FIFA Hero Pack Opening นะครับ วันนี้มี Inform ใหม่ด้วย วันนี้ก็จะมีโมราตะนะครับ มีเดอปาย มีชัวเล่นะครับ ย้ายไปวูฟบวกเป็น Inform แล้วก็อาทิตย์นี้มันเป็นอาทิตย์ของปีกซ้ายนะครับ มีใครคนวะ จำไม่ได้เดี๋ยวเข้าไปดูกันแล้วกันครับ ก็พี่เสกก็เหมือนเดิมนะครับ ติดเด็กไม่ว่างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เดี๋ยวผมพาพี่ชายผมมาเปิดให้ดีกว่านะครับ ยินดีต้อนรับพี่ชายผมด้วยครับ เดี๋ยวผมให้มันเปิดซองดีกว่า ดีไหมครับ แล้วเดี๋ยวผม จะได้ออกไปหาอะไรทำบ้าง
เอานะครับวันนี้ผมจะมาเปิดซองนะครับ
เดี๋ยวออกไปแชทกับแฟนกันแล้วกันนะครับ
ไปแล้วครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าครับ เอานะครับ วันนี้ก็ มาเปิดซองกันดีกว่านะครับ มีเดปายนะครับ ตัวนี้ skill 5 ดาวน่าใช้นะครับ มี Aubameyang โอ้โห ตัวนี้เป็นล้านแน่นอนครับ pace 96 shooting 85 นี่ครับ ตัวที่ผมอยากได้นะครับอัลวาโร โมราตะนะครับ นี่ไงครับ เมอร์เทน โอ้โห pace 89 นี่ครับ ฮีโร่เคน เฮอริเคนนะครับ แฮร์รี่เคน เรามาเปิดกันดีกว่าครับ โจรนะครับ มันขโมยกูจริงๆ โจร EA เนี่ย เดี๋ยวผมว่าผมจะเก็บไว้เผื่อ การ์ดเงินด้วยนะครับ ลุ้นแฮร์รี่เคน โอ้โห แคมเบล แม่ง โอ้โห ฟาฟัน กูไม่อยากได้ แต่ก่อน skill 5 ดาว เดี๋ยวนี้มึงไม่เหลือเหี้ยแล้ว ขอร้องเฮ้อะ ฮัดโดสโตน โห มีการ์ดเงินไอโรส ทำไมมึงไม่มาให้กูเป็นแฮร์รี่เคน อาเซนโย อาเซนโฮ ผมมั่นใจเลยอะผมมีความรู้สึกมีลางสังหรณ์มันต้องดี มันต้องดี ไอ้เหี้ยซอน แม่งมาอีกแล้ว เรามาซองแฮร์รี่เคนไหมเพราะใครแล้วเราแฮร์รี่เคนเราได้ของดีเยอะนะครับ มา แฮร์รี่เคน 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 สเปอร์มานะครับ แต่ไม่ใช่แฮร์รี่เคน เป็นชิลิเชสนะครับ ไอ้ส้นตีน ซองฮีโกอิน จะมีอะไรดีหรือเปล่า เชี่ยมันไม่มีอะไรดีอีกแล้ว อะไรก็ได้ขอดำอ่ะ มาหน่อยเมสซี่เมสซี่เมสซี่โอ้ยเหี้ยนึกว่าบอมยัง มือกิตยันเอาบอมยังมันเปิดไม่ยากเลยเว้ยเอาบอมยังอ่ะให้หน่อยดิ โอ้ย ถ้าผมเปิดได้ อะไรก็ตามผมต้อง quick sell นะครับ มาดู ซอง quick sell ซองแรก เตโย ดิมิเคลิส เมเออร์นะครับ ซอง quick sell ที่ 4 แล้วนะครับแม่งยังไม่ให้เลยขนาดจะ quick sell เนี่ยชไนเดอร์ลิน เชี่ย โอ้โหเจฟเฟอร์สัน ซอง quick sell เราไม่ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ อันนี้ซองเก็บบ้างให้กูเหอะ โอ้ยอยากเคลี้ยงจอยทิ้งมากนะแต่จอยมันแพงนี่ถ้าเป็นจอย PS3 กูเคลี้ยงทิ้งไป10 จอยแล้วเนี่ย โอ้โห เรามาเปิดซองเงินกันบ้างดีกว่ามาลุ้นแฮร์รี่เคนนะครับเราล่าแฮร์รี่เคนนะครับแฮร์รี่เคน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  ไอสัตว์เอ็กดาว เปิดซองทองไม่ให้ซองการ์ดเงินเปิดซองเงินบิกี้ไม่ให้การ์ดทองแดง ดู EA ซองสุดท้ายแล้วนะครับมาดูสิมึงให้แฮร์รี่เคนกูไหม โอ้ยซูนิก้าเฮ้ยแพงนี่หว่าซูนิก้าเนี่ยรู้สึกแพงนะลองดูราคาก่อน โอ้ยแพงแพงหลายหมื่นอยู่อ้าวเรายังมีซองฟรีอยู่นี่ครับลืมไปได้ยังไง มันอาจจะเป็นพรหมลิขิตนะครับ มาดูซองฟรีดีกว่าครับมันจะเป็นพรหมลิขิตหรือไม่ แม็กคูเซ่ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับฝากชมไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับไม่มีเฮียอะไรดีอีกแล้วกูนอนแม่งนอนจะนอนหลับป่ะก็ไม่รู้